ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ EP ที่ 15 นะครับ EP 10ที่ 15 ผมจะแนะนำเรื่องของการ ติดตั้งโปรแกรม Google Chrome นะครับ Google Chrome แล้วก็ การใช้งาน Google Chrome นะครับรวมถึง Google Drive ด้วย แล้วก็จะได้ใช้งานในส่วนของเว็บไซต์Support ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับ พี่ที่เป็น Windows 10 นะครับว่าปกติแล้วนะครับ ถ้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะแถมมาโปรแกรมที่เราเรียกว่า Microsoft นะครับ Google Microsoft Earth นั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้ Microsoft Earth เนี่ย จะไม่สามารถโหลดแล้วก็ติดตั้ง Google Chrome ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ถูกกันนะครับ มันไม่อยากให้เราใช้ เว็บเบราว์เซอร์ตัวอื่นนั่นเองนะครับ มันจะอยากให้เราใช้ตัว Microsoft Earth นะครับ เราก็เลยต้องใช้นะครับในส่วนของตัว Internet Explorer นะครับ อันเก่านะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ in นะครับ พิมพ์ค้นหาตัวนี้นะครับ จะได้ Internet Explorer ขึ้นมานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะ หน้าตาคล้ายๆกับMicrosoft Earth นะครับ แต่เราเป็น Internet Explorer ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตรุ่นเก่านั่นเองนะครับ พี่ๆก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ด้านบนนี้นะครับว่า Google นะครับ .co.th นะครับ พี่ๆ enter เลยนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปสู่ของหน้า Google นะครับ พอหน้า Google แล้วพี่ๆก็ บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีคำถามนะครับ เด้งถามว่าสนใจที่จะลองใช้นะครับเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ไหมนะครับ เราก็ตอบตกลงแล้ว ตัว หน้าต่างของInternet Explorer มันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าของการติดตั้งได้เลยนะครับ หรือใครไม่ขึ้นแบบผมแบบนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า Google Chrome นะครับ G O นะครับ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ใส่ Chrome นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับมีกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกตรงเลยนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เหตุผลที่ผมแนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้งานเรื่องของตัว Support ROM Support Dongle ด้วยนะครับ มันจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอ ตัวโปรแกรม โหลดสักครู่นะครับ หรือถ้ามันช้าแบบนี้นะครับ เรากดย้อนศรไปนะครับ กดเข้าหน้านี้ก่อนก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ ยอมรับและติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรานะครับ ใช้เวลา จะช้าจะเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตแต่ละท่านนะครับ บางท่านก็ช้าบางท่านก็เร็วนะครับ อย่างผมเนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับได้แล้วนะครับ พอได้แล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ๆคือเกี่ยวกับการ บันทึก bookmark นั่นเองนะครับ บันทึก bookmark กรณีที่เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมกดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือจะเป็น Gmail ที่พี่ๆนะครับ ส่งมาให้ผมสำหรับการเข้า เว็บ support นั่นเองนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมเอา YouTube ออกเอา Gmail Gmail ใส่เข้าไปนะครับ กดถัดไปนะครับ พื้นหลังนะครับ พื้นหลัง เขาถามว่าเราจะเอาพื้นหลังแบบไหนนะครับ ผมเอา อย่างนี้แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือเราจะใช้นะครับในส่วนของ Google Chrome นะครับ เปิดเน็ตเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ปิดแล้วก็ กดเลย อีกทีหนึ่งนะครับ จะกดข้ามก็ได้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้และเปิดการ sync เพื่อรับ bookmark รหัสผ่านและอื่นๆ ในอุปกรณ์ทุกเครื่องเห็นไหมครับ เราก็กดคำว่าต่อไปนะครับ พอต่อไปนะครับ เราก็กรอกบัญชีนะครับ Gmail นะครับย้ำนะครับ Gmail ที่พี่ๆส่งมาให้ผมเพื่อสมัครเข้าเว็บ support นะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น Gmail ที่สมัครเข้า support นะครับ เพราะถ้าพี่ๆไม่ใส่ Gmail ที่สมัครเข้า support พี่ๆก็จะไม่สามารถเข้า support ของผมได้เข้าไปโหลดไฟล์ได้นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ กดถัดไปนะครับ ถามว่าต้องการเปิดการ sync ไหมนะครับ ได้สินะครับตอบตกลงมาเลยนะครับ ให้มัน sync ทั้ง bookmark แล้วก็อะไรเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ แถบด้านบนเนี่ยของผมจะมีอยู่แค่1 2 3 4 แถบนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมี bookmark ที่ผมเห็นไหมครับ บันทึกไว้ ผูกกับ Gmail ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเรียงแบบนี้เลย เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ผมจะบอกแบบนี้ เพราะว่า อย่างที่พี่ๆนะครับ ชอบบอกว่า ลง Windows ใหม่นะครับ ขอลิงก์เว็บ support หน่อยนะครับ ก็แก้ไขโดยวิธีนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเว็บ support ผมนี้แล้วกันนะผมเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวผมเอาลบออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมลบแถบ bookmark ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ลบนะครับนี่ผมลบออกไปแล้วนะครับ เห็นนะครับตัวดาวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้แถบ bookmark ของเว็บ support ผมไม่มีแล้วนะผมจะมีไอ้ที่เป็นเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันนี้นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะบันทึกเวอร์ชันใหม่ให้พี่ๆดูนะครับสังเกตตัวนี้ถ้าบันทึกแล้วรูปดาวจะเป็นสีน้ำเงินนะครับถ้าเรายังไม่ได้บันทึกเนี่ยจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับผมก็ทำการนะครับบันทึก bookmark เลยนะครับแล้วมันถามว่าโฟลเดอร์นะครับ ที่เราจะบันทึกเข้าไปเนี่ยจะบันทึกไปที่ไหนนะครับถ้าคำว่า แถบ bookmark หมายถึงว่าแถบเป็นเส้นบนนี้เลยนะครับถ้าโฟลเดอร์แล้วแต่ว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเลือกเป็นแถบ bookmark เลยครับเพื่อให้ง่ายนะครับต่อการเรียกใช้งานนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ถามว่าพอเราบันทึกแล้วนะครับตัว แถบ bookmark มันจะไปอยู่ที่ไหนมันไม่เห็นขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ผมมีเยอะนะครับถ้าของพี่ๆยังไม่มีนะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ถ้าเรามีเยอะแล้วนะครับมันก็จะอยู่ข้างล่างสุดตรงนี้ครับ ผมมีบันทึกไว้เยอะเลยเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้ไงออมทรัพย์โมบายนะครับเราก็คลิกซ้ายค้างนะครับลาก เอาไปวางได้เห็นไหมครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับก็จะเป็น bookmark หน้าแรกตรงนี้เลยที่เราเข้ามานะครับ แต่ถ้าของใครนะครับไม่แสดงแถบ bookmark ตรงนี้นะครับ คลิกที่จุดไข่ปลาด้านบนนี้นะครับขวามือตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่า bookmark นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่าแสดง จัดการนะครับแสดงหรือไม่แสดงนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้ผมคลิกแสดงนะครับ ถ้าผมคลิกไม่แสดงแถบ bookmark มันก็จะหายไปนะครับอย่าลืมนะครับคลิกตรงนี้นะครับ bookmark นะครับกดแสดงนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ อันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับเว็บไหนได้ใช้บ่อยอย่างเช่น Facebook เนี่ยผมก็จะบันทึกไว้เห็นไหมครับบันทึก Facebook ไว้นะครับ หรือว่าแม้แต่นะครับในส่วนของเราไปเจอนะครับ คลิป YouTube หรือเจอเว็บไซต์ที่น่าสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่น เป็น ROM ละกันครับสมมุติว่าผมพิมพ์คำว่า ROM นะครับ ROM โนวาละกันนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นไหมครับไปเจอโนวาโฟนเราเข้าไป ครับ เราดูที่ บริการเฟิร์มแวร์เห็นไหมครับที่มาคำว่าเฟิร์มแวร์เห็นไหมครับมันต้องเนี่ยเหมือนกันครับในส่วนของศูนย์บริการเขาก็จะมี ให้ส่งอีเมลนะครับไป ไปเพื่อเข้าสู่Google Drive ของทางศูนย์บริการนะครับนะสมมติว่าถ้าเราเข้าได้หรือว่าเราเจอหน้านี้โอ้มันมี ROM ให้โหลดเยอะเลยอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการบันทึก bookmark ไว้ได้นะครับ เราก็แก้ตรงนี้ว่าเป็น Nova อะไรก็ได้เห็นไหมครับ เสร็จสิ้นนะครับไอตัวแถบ bookmark ตัวนี้มันก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยมือถือตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเข้ามาครั้งต่อไปเราก็คลิกที่แถบ bookmark ตัวนี้นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างรูปเนี่ยครับที่เราจะทำ background อะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ พี่ก็กดเข้ามาดูเข้ามาเลือกได้เลยเห็นไหมครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Google Chrome การโหลดการติดตั้ง การใช้งานการบันทึกแถบ bookmark นะครับ หวังว่าพี่ๆทำตามผมแล้วนะครับ จะ ไม่มีคำถามนะครับ ถามมาขอ ลิงก์ครับลิงก์ไอ ตัวเว็บเข้าเว็บ support อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราบันทึกในแถบ bookmark ผูกกับบัญชี Gmail ของเราไว้แล้ว ครั้งต่อไปนะครับ เราโหลด Google Chrome มาทำการ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail ที่ส่งเข้ามา สมัคร support นะครับ แล้วเราก็จะมีแถบ bookmark ที่เราบันทึกไว้เหมือนเดิมกลับเข้ามาทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งรหัสผ่านอะไรที่เราบันทึกไว้ก็จะกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับการใช้งาน Google Chrome นะครับ EP ที่ 15 นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปก็ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ
กดแชร์ subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้